พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ครับของชิวๆที่ 8 ริ้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์พระยาศรีสุนทรโวหารครับ หรือว่าน้อยอาจารยางกูล นะครับ อาจจะเป็นสถานที่ที่คน ที่จะมาจากจังหวัดอื่นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่าถ้าเป็นคน8 ริ้วหรือคนฉะเชิงเทราจะรู้จัก อย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับสวยมากๆ อยู่ตรงแบบวงเวียนใกล้ๆวัดโสธรวรารามวรวิหารเลยนะครับนี่ครับด้านนี้ครับเห็นไหมครับใกล้ๆกันเลยนี่ครับเดี๋ยวครับนิดเดียวก็ถึงแล้ว นะครับ นี่ครับเรามาด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็ นี่ครับบุคคลสำคัญ ของจังหวัดฉะเชิงเทราอีกท่านหนึ่งนะครับ โอเคครับผมใกล้ๆวัดโสธร วรารามวรวิหารเลยนะครับขอบคุณครับ